Face in your face.
เพสัตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ อเวลาโหนตุ จงเป็น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าอย่าได้เวรต่อกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยา
อภยาปชาโหนตุ อภยาปชาโหนตุ
จงเป็นสุข จงเป็นสุข
จงมีความ
จงเป็นสุขเป็นสุข
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียน
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อานิคา
อัตติคาโหตุ อัตติคาโหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่า
เป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์ใจทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี
สุขีอัตนัง สุขีอัตนัง ปฏิหารังตุ ปฏิหารังตุ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงมีแต่ความสุขใจสุขใจ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตน
รักษาตน รักษาตน
ให้พ้น
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เตรียมตัวสงบนิ่ง
เตรียมตัวสงบนิ่ง
ไม่ต้องพูดให้เอ็มพูดคนเดียว เตรียมตัวสงบนิ่ง
เตรียมตัวสงบนิ่ง
เป็นเวลา
เป็นเวลา
ห้านาที
ห้านาที
เพื่อระลึกถึง
เพื่อระลึกถึง
คุณบิดามารดา
คุณดานารดา
อ่าพูดตามอิ่มเอม คุณบิดามารดา
ผู้บิดามารดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
เอาหลับตาไว้